พบกันอีกครั้งนะครับในเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมนี้นะดาวดีๆนะครับจะเกื้อหนุนดวงชะตาหลายๆลัคนานะครับใครทำดีจะได้ดีได้ดีได้ดีทีนึงได้ดีมากๆด้วยนะครับใครทำไม่ดีนะครับผลกรรมต่างๆนะครับที่เรากระทำเอาไว้จะตามย้อนกลับมาจะตั้งรับอย่างไรนะครับใครจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญฟังในคลิปได้เลยครับ ขออนุญาตอัญเชิญโอวาทธรรมของท่านพุทธทาสภิกขุ ยิ่งหวังเท่าไหร่ยิ่งเผาหัวใจเท่านั้น พอไปหวังมันก็ผิดหวังฉะนั้นไม่ต้องไปหวังทำให้ดีที่สุดลัคนาราศีกันย์นะครับในช่วงจังหวะเดือนกรกฎาคมเนี่ยดูจากดาวพระพุธนะดาวเจ้าเรือนของเรานะเดือนนี้นะครับเดินเสิร์ชนะเสิร์ชสองครั้งเสิร์ชไปสิบสองกรกฎาคมครั้งหนึ่งปลายเดือนครั้งหนึ่งเดินเสิร์ชเนี่ยก็ดีกว่าเดินมนเดินพักนะในความรู้สึกผมนั่นแสดงว่าถ้าเราปรับตัวเร็วปรับตัวไว ทำอะไร ที่มั่นใจนะที่ เห็นว่ามันใช่นะแล้วรีบทำรีบลงมือทำรีบจับนะ มันจะประสบผลสำเร็จตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม เรียกได้ว่าใครนะก็ตามที่เป็นลัคนาอื่นๆเนี่ยมาแข่งกับเรานะครับ เดือนนี้นะค่อนข้างแข่งกับเราสู้เราได้ยาก นะสู้ได้ยากตรงไหนล่ะพระพฤหัสก็มาเล็งลัคนาเข้ามานะพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวดีเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตาคุ้มโทษคุ้มภัยได้ในทุกๆกรณี พอเล็งลัคนาเข้ามาอันนี้คือข้อดีในส่วนที่หนึ่งละ แถมยังนะช่วยในเรื่องว่า ให้ทั้งแบบเราติดขัดอะไรให้ช่องช่องทางเราสามารถเอาช่องทางที่ดาวดีๆให้มาเนี่ยนะมีคนมาเป็นที่ปรึกษาเราเราปรึกษาเขาเขาให้ช่องทางเราเราทำตามแนวทางนั้น ปรากฏว่าอะไรปรากฏว่ารับเงินรับทรัพย์ ประสบความสำเร็จในชะตาชีวิต นี่เป็นไปแบบนี้นะโอ้โหยาวๆไปทั้งปีด้วยกรกฎาออกมาในรูปแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีพระพุธเองนะต้นเดือนก็ยังโคจรอยู่ ในภพกัมมะ เป็นเกษตรบดีนะก็คือตัวเรานะ่ะลุยงานเต็มที่สู้งานเต็มที่มีอะไรมาเจรจาประชุมทำไปไม่บ่นไม่เหนื่อยนะพอประชุมไปเจรจาไปปุ๊บทุกอย่างที่เราพูดทุกอย่างที่เรานำเสนอมันจะมีข้อตกลงมีหน้าที่ที่ชัดเจนให้เราได้ลุยให้เราได้สู้ให้เราได้กระทำแล้วทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่เราทำด้วยตัวเราเองนะ มันดีเหลือเกินนะมันจะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจปรารถนาอย่างที่ใจเราต้องการในทุกๆกรณีเลย ถ้าใครคิดว่าหลายๆคนนะ ไปนำเสนอบางสิ่งบางอย่างหรือเป็นเซลล์ไปเสนอผลงาน ไปเสนอเขาแล้วเขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาแค่ลังเลลังเลลังเล เดือนเดือนนี้นะครับไม่ลังเลละ เราไปพูดซ้ำอีกครั้งเราไปดูอีกครั้งมันจะได้ข้อตกลงนั้นกลับมาสัมภาษณ์งานก็เหมือนกันบางที จะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอานะหลายรอบเหลือเกิน พอในเดือนเดือนนี้นะครับ มีโอกาสได้ไปคุยอีกครั้งมีโอกาสได้ไปเจรจาอีกครั้งสิ่งที่เคยทำเอาไว้ก็จะได้รับอนุมัติได้รับเลือกไงแล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ซึ่งเป็นงานที่ ดีด้วยนะมันจะหนักมันจะเหนื่อยอะไรเนี่ยมันเป็นไปตามองศาดาวของดาวอื่นๆนะเขาโคจรเข้ามามันหนักตลอดแหละเปลี่ยนที่ใหม่มันก็ยังคงแบบ หนักเต็มที่เต็มกำลังนะครับแต่ตัวเรานั่นแหละประสบความสำเร็จได้ด้วยดีอย่างบางคนทำงานเริ่มต้นใหม่มาแล้ว นะงานหนัก จะผ่านโปรไม่ผ่านโปรนะดาวแกว่งมาเดือนเดือนนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับมีโอกาสได้ เซ็นต่อลุยต่อผ่านต่อนะครับนั่นแสดงว่างานตั้งใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานใครที่เสนองานไปแล้วมีโอกาสได้รับเลือกนะใครที่ ล่อแร่อยู่จะผ่านโปรไม่ผ่านโปรได้ผ่านโปรนะสมหวังสมดั่งใจดาวมันกลับมาหมดแล้วนะดังนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันย์ก็ต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยว่าดาวฉันเดินดีแล้วดาวฉันเริ่มดีแล้วได้หลายๆดวงใครอ่อนแออยู่ลุกขึ้นมานะเริ่มสู้ได้ใครที่คิดว่าตัวเองจะไม่ประสบความสำเร็จคิดผิดคิดใหม่นะ ประสบความสำเร็จนะเพราะดาวดีๆหลายๆอย่างนั้นโคจรเข้ามาให้กับดวงชะตาทั้งสิ้นนะ นักเรียนนักศึกษานะนักเรียนนักศึกษา มีเกณฑ์สอบสมมติมีเกณฑ์สอบผมก็ไม่รู้นะผมเลยไปเรียนมาเยอะละ พอมีเกณฑ์สอบปุ๊บ สอบผ่านไหมสอบผ่านได้คะแนนสมใจสมอกสมใจนะถูกใจในทุกประการนะเรียกได้ว่าสอบก็ก็ดีจะคิดอยากจะเรียนต่อก็ดีนะอยากจะ เดินทางนะครับอยากจะเดินทางไปเรียนที่ไกลจะไกลจะใกล้เราลุยได้หมดเราสู้ได้หมดนะกลุ่มนักศึกษากลุ่มการเรียนนะหรือว่าทำงานแล้ว อยากที่จะไปเรียนเพิ่มเติมนะก็มีเกณฑ์ที่ว่าไปเรียนพิเศษไปเรียนเพิ่มเติมแล้วได้รับครูบาอาจารย์ดีเอามาใช้ ลุยงานเอามาใช้ทำหน้าที่ในการงานของเรานะได้เป็นอย่างดีทั้งหมดเลยนะครับ การเงินน่ะเป็นอย่างไรบ้างโอ้งานมาดีฉันทำเป็นที่เต็มเวลาบางคนบอกว่าบ่นเหนื่อยว่างานดีเงินไม่มาเลยนะเดือนเดือนนี้นะครับ งานเนี่ยที่มันทำดีแล้วมันก็สร้างให้รายได้นั้นกลับเข้ามาได้ด้วยนะการเงินเนี่ยมันจะมันเหมือนแบบว่าเคยเป็นแผลใช่ไหมเลือดมันไหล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  ไหลออกไปส่วนหนึ่งซึมซึมออกไปซึมซึมออกไปเดือนเดือนนี้นะครับแผลมันปิดสนิทแล้ว นะเราก็เริ่มมองเห็นช่องทางการหาเงินแล้วเออจะมาจากที่ไหนจะมายังไง จะเข้าไปติดต่อธนาคารดีไหมติดต่อแล้วได้เงินไหมล่ะ มันได้ทั้งสิ้นนะนั่นแสดงว่าการเงินเนี่ย มาทั้งจากงานที่เรานั้นกระทำนะส่วนส่วนหนึ่งไอ้ไอ้เงินจากงานเนี่ยเขาเรียกเงินเงินเดือนเงินประจำเงินจากการค้าเงินจากการทำธุรกิจได้เยอะ เดือนเดือนนี้ถือว่าได้เยอะแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งไง รายได้จากบางคนจะมาต่อธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นจะมาพยุงธุรกิจให้มันดีขึ้นต้องอ่าไปเปลี่ยนแปลงทรัพย์นะให้มาเป็นรายได้เดือนนี้ทำได้ไหมเดือนนี้ก็ทำได้เพราะนั้นน่ะมันจะมีรายได้เข้ามาจากสองส่วนเลยนะแต่ถ้าใครที่ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปกู้หนี้ยืมสินต้องเข้าธนาคารต้องเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์ก็ก็ก็ปล่อยผ่านมันไปนะไม่จำเป็นว่าต้องเก็บเอาไปทำทุกอย่างนะครับมาก็ปล่อยผ่านมันไปเพราะว่ารายได้หลักนะรายได้ประจำของตัวเราเนี่ยที่มันได้จากงานเนี่ยมันถือว่าได้มาอยู่แล้วนะได้มาเม็ดใหญ่อยู่แล้วนะอันมันก็คงอ่าที่จะพอใช้นะตลอดทั้งเดือนไม่ได้ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสอะไรตรงนั้นไป พอเริ่มมีทรัพย์นะพอเริ่มมีตังค์ปุ๊บ เป็นยังไงนะครับคนทำอย่างไรบ้างเดือนนี้ก็มีเกณฑ์นะ ที่จะเหมือนเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญ นะครับบางทีเดินทางไปต่างจังหวัดหน่อยนะไป ไม่ไม่ได้ไม่ได้นั่นไม่ได้แนะนำนะแต่ดาวมันมีเกณฑ์ว่ามีเกณฑ์การเดินทางนะไปทำบุญนะครับในวัดวาอารามต่างๆแล้วผลบุญเหล่านั้นจะเกื้อหนุนนะส่งผลทำให้ความเจริญต่างๆของของเรานั้นทยอยกลับเข้ามา เคราะห์ร้ายเคราะห์ภัยต่างๆนะครับก็จะเริ่มทยอยลดน้อยถอยลงไปนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะและในเรื่องของพระเคราะห์ต่างๆที่ทำให้เราเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรแบบนี้นะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีนะราศีกันย์ที่ผ่านมามันโดนโดนมาเยอะไงเจ็บเจ็บมาเยอะนะครับอ่าและบางคนเข้าโรงพยาบาลเข้าออกโรงพยาบาลคนในครอบครัวป่วยนะอารมณ์ประมาณอย่างนั้นเดือนนี้นะไม่ไม่ค่อยเห็นนะสบายๆขึ้น นอกจากจะเป็นทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่นะภายในบ้านของเราหน่อยนะครับที่มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยอย่างบางคนมีคู่คู่อาจจะป่วยได้ต้องพาคู่ไปรักษาคู่อยู่ในช่วงของอ่าการที่จะต้องเข้าออกโรงพยาบาลอย่างเงี้ยอาจจะมีความเป็นห่วงเป็นใยในส่วนส่วนนี้แต่การเงินเราก็มันกลับเข้ามาเริ่มเริ่มเริ่มที่จะกลับเข้ามาทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนะหรือคนที่แบบว่ามีบุปการีพ่อแม่นะที่ต้องคอยห่วงใยอย่างนี้เป็นไปในลักษณะนี้เพราะอะไรมฤตยูเข้ามาแล้วไง นะครับมฤตยูพอมฤตยูเข้ามาเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ในลักษณะแบบนี้นะเกิดขึ้นให้กับดวงชะตาได้บ้างบางทีเราทุกข์แต่ไม่ได้ทุกข์จากตัวเราไปทุกข์ว่า บุตรเราจะได้ดีไหม คนครอบครัวพ่อแม่เราจะอยู่สุขสบายไหมนะคู่ครองคนรักของเราจะดีไหมอะไรประมาณอารมณ์ประมาณอย่างนั้นมันจะไปทุกข์จากส่วนส่วนอื่นเพราะตัวเองมันเริ่มฟื้นขึ้นเริ่มดีขึ้นนะนั่นแสดงว่าถ้าเราปล่อยวางนะ ปล่อยวางบ้างผ่อนคลายบ้างสบายๆบ้างนะทำบุญบ้างอะไรแบบนี้นะครับหลายๆอย่างมันก็จะสบายใจสุขใจนะสิ่งดีๆก็จะโคจรกลับเข้ามา ดาวของการเป็นห่วงลูกๆหลานๆยังคงอยู่ไงแต่พอดู ให้ผ่อนคลายแล้วเนี่ยนะดูจริงๆแล้วเนี่ยว่าลูกหลานเราเอาตัวรอดได้ไหมก็ต้องตอบว่าเอาตัวรอดได้นะครับอย่างบางคนไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตในช่วงปีที่ผ่านมานะปีปีนี้ก็กลับกลายเป็นว่าสร้างความสุขใจให้เรานะบางคนเรียนไม่จบมาปีนี้ก็กลายเป็นว่าเรียนจบนะทำงานไม่เคยได้งานปีนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้แหละนะครับแต่ดีๆก็จะเข้ามาเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไปทุกข์อะไรกับบริวารมากเกินไปบางครั้งมันก็เป็นกฎนะทำทำให้บริวารเราไม่ค่อยดีได้ด้วยนะเราต้องสบายใจสุขใจนะครับอ่าเหมือนเป็นบุญเป็นบาปแหละนะมันเหมือนเขาเป็นต้นเหตุทำให้เราทุกข์นะเราเราก็จะเขาก็จะทุกข์ตามนะครับอ่าอันนี้ก็แก้ง่ายๆนะมองในแง่ดีอวยพรไปนะครับให้บริวารดีให้ลูกหลานดี นะทีนี้มาพูดถึงลูกน้องนะครับลูกน้องบริวารจะช่วยเหลืองานของตัวเราได้ไหม ก็มองว่าทางด้านของบริวารนะ ช่วยเหลืองานเราได้ทั้งเต็มที่นะต่อให้งานหนักแค่ไหนเขาก็สู้นะเขาก็เขาก็ทำเต็มกำลังเต็มที่นะครับเอาใจใส่เต็มที่มาช่วยเหลือเราได้เต็มที่นะครับเพราะนั้นเป็นปีของบริวารดีเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าบริวารนำคุณประโยชน์ต่างๆนานานะครับดีๆกลับมาให้เราได้สุขใจนะครับงานการต่างๆมันก็เลยเป็นไปในแง่บวกนะครับซึ่งกันและกัน หัวหน้างานกับเรานะก็คงไม่มีเพศมีภัยใดๆต่อกันหรอกเพราะมองว่าเราสร้างประโยชน์ให้เขาได้เพราะงานเราดีไงพองานเราดีเขาก็สุขใจเนี่ยมองย้อนไป งานเราดีเขาก็สุขใจสมหวังนะครับเขาก็มองเราในแง่บวกดังนั้นเดือนนี้ถือว่าเข้ากันได้แต่อาจความคิดเห็นบางอย่างไม่ตรงกันบ้างนะเล็กๆน้อยๆลิ้นกับฟัน เรื่องของความรักนะครับ ดาวของความรักเนี่ยนะโคจรเข้ามาแล้วคนโสดบางคนบอกฉัน ไม่ไม่อยากมีใครแล้วฉันอยากจะโสดของฉันอยู่อย่างนี้ลุยงานทำงานหาเงินอย่างเดียวก็สุขใจอันนี้ไม่จริงนะต้องมองว่ามันจะมีอารมณ์ของความแบบเริ่มอยากมีความรักนะเป็นจุดอ่อนนะใครรู้ตัวว่าคนที่เราคุยอยู่เป็นลัคนากันนะรีบเข้าไปทำคะแนนนะเดือนเดือนนี้มีเกณฑ์ใจอ่อนนะครับกลับเข้ามาให้กับเราได้ นะครับดังนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความผูกพัน ยังคงมีเกิดขึ้นนะคนโสดก็มีเกณฑ์ว่ายังมีเกณฑ์พบคู่ครองคนรักนะครับดีๆเข้ามาคนที่มีครอบครัวแล้วคู่ครองแล้วก็ยัง มีความสุขนะครับมีความสุขซึ่งกันและกันคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่นะบางทีปากแข็งแต่ว่าใจเนี่ยอ่อนไปแล้วนะกันเนี่ยนะครับนะในเรื่องความรักจึงทายไปในทางบวกตลอดทั้งเดือนครับสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ การกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นกำลังใจที่ดีซึ่งกันและกันให้กับทั้งทีมงานครูยอดาวเล่าชีวิตแล้วก็ตัวผมเองด้วยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสำเร็จความรุ่งเรืองสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงก็ขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีของชะตาชีวิตทุกท่านทุกคนครับ